แต่ระหว่างที่รอยารักษาโควิด -19 การเดินหน้าฉีดวัคซีนก็ยังคงเป็นเรื่องจำเป็นนะคะ ประเทศผู้ผลิตวัคซีนอย่างรัสเซียปัจจุบันก็ยังประสบปัญหาอัตราการฉีดวัคซีนของคนในประเทศยังไม่น่าพอใจอย่างมากทีเดียว เพราะมีเพียง 29.5% ของประชากร 146 ล้านคนที่ได้รับวัคซีนครบแล้วตรงนี้นี่แหละสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาในการทำความเข้าใจกับประชาชนในเรื่องการฉีดวัคซีน ส่งผลทำให้ยังมีกลุ่มคนจำนวนไม่น้อยขาดความเชื่อมั่นและไว้วางใจต่อวัคซีน แม้ว่ารัฐบาลและหน่วยงานทุกแห่งที่เกี่ยวข้องมีความพร้อมระดับสูงในการผลิต จัดสรรและจัดการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ให้แก่ชาวรัสเซียทุกคนนี่จึงส่งผลทำให้นายกเทศมนตรีกรุงมอสโกต้องพิจารณานำมาตรการเชิญชวนกลับมาใช้ ยกตัวอย่างเช่น การสุ่มแจกรางวัลใหญ่ให้กับผู้ที่ไปรับบริการฉีดวัคซีน แต่ก็มีการเตือนเหมือนกันนะคะ ว่าอาจจะมีการนำข้อบังคับทางสังคมกลับมาใช้อีกครั้ง ทั้งนี้รัสเซียใช้งานวัคซีนป้องกันโควิด -19 อย่างน้อย 4 รายการค่ะ ทุกตัวก็ล้วนแล้วแต่เป็นวัคซีนที่พัฒนาและผลิตเอง สำหรับวัคซีนหลักนั่นคือ สปุตนิก V และ สปุตนิก ไลท์ ของสถาบันกามาลิยานั่นเอง ส่วนทางองค์การยาแห่งสหภาพยุโรป หรือ EMA ก็มีการอนุมัติการฉีดวัคซีนของ Pfizer BioNTech เป็นโดสกระตุ้นให้กับประชาชนทุกคนที่อายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป แถลงการจากองค์การระบุว่าวัคซีนของ Pfizer BioNTech แสดงระดับแอนติบอดีที่สูงขึ้นเมื่อฉีดเป็นโดสกระตุ้น หลังจากที่ฉีดโดสที่ 2 ครบ 6 เดือน ในผู้ที่มีอายุ 18-55 ปี พร้อมกันนี้ก็แนะนำว่าผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ควรเข้ารับวัคซีนโดสกระตุ้น หลังรับวัคซีนโดสที่ 2 ครบอย่างน้อย 6 เดือนขณะเดียวกันองค์การได้มีการอนุมัติการฉีดวัคซีนของ Pfizer BioNTech และ Moderna เป็นโดสกระตุ้นให้ผู้ที่มีระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแออย่างรุนแรง หลังจากที่ศึกษาพบว่าวัคซีนโดสกระตุ้นช่วยเพิ่มความสามารถผลิตแอนติบอดีต่อต้านเชื้อไวรัสที่ก่อโรคโควิดในผู้ที่ปลูกถ่ายอวัยวะที่มีระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแออย่างรุนแรง โดยคนกลุ่มนี้ควรเข้ารับวัคซีนโดสกระตุ้นหลังจากที่รับวัคซีนโดสที่ 2 ครบอย่างน้อย 28 วัน ถึงแม้จะไม่มีหลักฐานโดยตรงว่าความสามารถผลิตแอนติบอดีในผู้ป่วยเหล่านี้สามารถป้องกันโรคโควิด -19 ได้ แต่เราก็ยังคาดว่าวัคซีนโดสกระตุ้นจะเพิ่มเกราะป้องกันในผู้ป่วยบางรายได้ค่ะ ส่วนทางองค์การอนามัยโลกก็มีการระบุถึงผลกระทบจากการกระจายอย่างไม่เท่าเทียมหรือไม่ทั่วถึงของวัคซีนโควิด -19 ทำให้ผู้ที่ยังไม่ได้รับวัคซีนต้องเสียชีวิตโดยไม่จำเป็น และยังถือเป็นหนึ่งในอุปสรรคสำคัญของการสร้างภูมิคุ้มกันโรคโควิดให้กับพี่น้องประชาชนด้วย แพทย์หญิงมาเรียฟานเคอร์โคฟหัวหน้าด้านเทคนิคในการรับมือกับไวรัสโควิด -19 องค์การอนามัยโลกให้ข้อมูลนะคะว่าการไม่สามารถบรรลุเป้าหมายของการฉีดวัคซีนโควิด -19 นี่ถือเป็นเรื่องที่บั่นทอนจิตใจและสิ้นหวังจนมิอาจสรรหาคำพูดใดๆมาอธิบายได้ถ้าเกิดเราใช้วัคซีนกว่า 6,000 ล้านโดสมาฉีดให้กับประชาชนสถานการณ์จะไม่เป็นแบบปัจจุบันนี้ การเพิ่มการเข้าถึงวัคซีนให้กับประชาชน จะช่วยลดอัตราการป่วยหนักจนต้องเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาล รวมถึงการเสียชีวิตจากโรคโควิดได้ค่ะ ในเวลานี้ประเทศต่างๆ 56 แห่ง ยังห่างไกลจากเป้าหมายการฉีดวัคซีนตามที่องค์การอนามัยโลกกำหนด ว่าจะต้องทำการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนอย่างน้อย10%ของจำนวนประชากรทั้งหมดภายในสิ้นเดือนกันยายนที่ผ่านมา
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ